มาดูคนเก่งล้างฟันหน่อยนะคะ นะคะ ขออนุญาตล้างล้างแค้วน้อยหน่อยนะคะ คนเก่ง กินอาหารแล้วต้องล้างนะคะ อืม หนูเก่งไหมคะ หนูเก่งไหมคะ อ่าให้แม่หน่อยลูกอ่าอ่าคนเก่งอ่าเอ๋ เอ๋ ทำไมหนูเก่งอย่างนี้ลูกหืม ทำไมหนูเก่งอย่างนี้หืมเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวนะคะ สบายเนาะ นิดนึงได้ไหมคะอ้าปากให้แม่หน่อยอ้าปากให้แม่หน่อยค่ะอ้าอ้าหนูอ้าปากทำไงอ้าปากไม่ใช่เอาลิ้นออกมานะคะ หนูอ้าปากได้ไหมคะ เพื่อความสะอาดของฟันนี่คะอืม ทำไมหนูเก่งอย่างนี้ลูกหืม หืม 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 อืม เก่งจริงๆไง <laughs>